ดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับ วันนี้ผมเช่นเคย Tutor Word หัวข้อวันนี้ที่เราจะดูกันนะครับก็คือการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ได้สอนสดนะ จริงๆแล้วเป็นการที่ผมเนี่ยไปรวบรวมคลิปที่ผมเคยทำไว้เรียบร้อยแล้วในช่อง TikTok เนี่ยมาให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในหลายๆคลิปก็ไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับผม เป็นการรวมคลิปออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เคยทำไว้ในช่อง TikTok แหละ เอามาให้เพื่อนๆดูนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปดูนะครับ อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนเลยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาฝากแบบนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ดูไปเลยนะครับทีละคลิปนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ จะมีการอธิบายแล้วก็รวบรวมคำศัพท์ที่หลายๆคนประสบปัญหาในการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปดูกันเลย
มาวันนี้เรามาฝึกออกเสียง สี่ คำนี้กันนะครับผม หลายๆคนเจอ สี่ ตัวนี้แล้วมักจะสงสัยมักจะสับสนว่ามันออกเสียงอะไรยังไงกันแน่นะครับ ก็จะมาดูไปทีละคำเลยนะ เอาคำแรกก่อนนะครับผมติวเตอร์จะอ่านแบบ American English นะครับผม ตัว T มันจะออกเสียงคล้ายๆเป็นตัวดอเด็กไปใช่ไหมครับคำที่หนึ่งนะ bitter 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 จะแปลว่าขมนะครับผมคำถัดมานะครับฝั่งขวามือข้างบน better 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 อันนี้ก็คือคำว่า good ที่เป็นขั้นกว่าเนาะก็เลยเป็น better ดีกว่าคำถัดมานะครับสายล่างนะ butter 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 แปลว่าเนยนะครับผมส่วนคำสุดท้ายคำนี้อ่านว่า batter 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 อันนี้ก็คือเหมือนแป้งที่เราใช้ทำพวกแพนเค้กที่มันผสมเสร็จแล้วครับเป็นของข้นๆเร็วๆ หน้าตาจะประมาณนี้เอาใหม่เรานะ bitter better butter batter ลองนำไปใช้กันดูนะครับอ่ะวันนี้จะมาฝึกออกเสียงกันต่อนะครับผม เซตที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ให้ สามคำเลยนะครับผมก็คือ buy ทั้ง สาม ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันเลย buy คำแรกนะครับจะแปลว่าซื้อคำที่ สอง เป็น bye bye โบกมือลา ส่วนที่ สาม by อันนี้แปลว่าโดย แต่ว่าอ่านเหมือนกันหมดเลยนะ by อันตรงกลางนะครับผมคำนี้อ่านว่า bite bite แปลว่ากัดนะครับผมแน่นอนว่าเราพูดในประโยคเนี่ยเราจะสามารถทอนตัวเสียง t ออกไปได้นะครับ มันก็จะกลายเป็น bite bite แต่มันก็ไม่ใช่ bite นะครับผมลิ้นของเราจะไปแตะเพดานปากนะ มันจะเหมือนกับเสียงดอเด็กอะ bite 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 แต่เราก็ไม่ต้องดึงออกมานะ bite ให้ลิ้นไปชนกับเพดานปากไว้ครับ bite สุดท้ายนะครับ bike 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 อันนี้คือรถจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ อีกรอบนะ buy bike bike buy bike bike ประมาณนี้ครับ นี่จะมาฝึกออกเสียง สาม คำนี้กันนะครับผมเป็น สาม คำที่มีคนถามเข้ามานะครับ ว่าจะอ่านออกเสียงยังไงดีคำที่หนึ่งนะครับผม both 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 ก็คือจะลงท้ายด้วยเสียง th นะครับผมก็ต้องออกมานะ both แบบนี้นะครับผมคำที่สองนะครับ boat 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 นะครับผมส่วนคำที่สามนะครับ bolt bolt มันจะมีเสียงตัว l ก่อนแล้วค่อยเป็น t นะครับ bolt ลิ้นจะแตะเพดานปากนะ bolt สามคำนะ both boat bolt both boat bolt มาฝึกอ่านสามคำนี้กันนะครับผมคำที่หนึ่งนะครับซ้ายมือสุดเลยเราจะอ่านว่า pay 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 อันนี้จะแปลว่าจ่ายนะครับผมที่เราจะพูดเหมือนสายเปย์สายเปย์ใช่ไหมครับภาษาอังกฤษไม่ได้อ่านเป็นปอปานะแต่เป็นพอพานแบบนี้ pay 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 ตรงกลางนะครับ play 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 อันนี้จะมีเสียงพอพานกับลอลิงควบกล้ำกันนะครับ play play ต่อมานะครับคำที่สามนะครับผม prey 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 อันนี้แปลว่าเหยื่อหรือว่าล่าก็ได้นะครับถ้าเป็นคำกริยาความแตกต่างระหว่างคำที่สองกับคำที่สามนะครับก็คือตัวควบกล้ำนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัว L ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว R เพราะฉะนั้นเวลาเราควบกล้ำก็ไม่เหมือนกันนะ play prey สามคำ pay play prey pay play prey ประมาณนี้นะครับคำถามนี้ส่งเข้ามาจาก ไอ จี นะครับถามว่าสามคำนี้มันออกเสียงยังไงนะครับเอาคำแรกก่อนฝั่งซ้ายมืออันนี้เราจะอ่านว่า best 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 นะครับผมจะมีเสียง st st นะ st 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 ทำเสียงนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปออกเสียงคำนี้ best คำตรงกลางนะครับ bet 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 คำสุดท้ายนะครับ bed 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 อย่างนี้นะครับผมอีกรอบนะ best bet bed best bet bed แบบนี้นะครับผมลองพิมพ์คำแปลลงไปในช่องคอมเมนต์หน่อยว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรบ้างนะมานี่เรามาฝึกอ่านสองคำนี้กันนะครับผมเป็นสองคำที่คนฝึกภาษาอังกฤษส่วนใหญ่มักจะประสบปัญหานะครับเพราะว่ามักจะอ่านสลับกันไปมาบ่อยๆเราจะเริ่มต้นจากเสียง th ก่อนนะครับในกรณีของสองคำนี้เนี่ยมันเป็นเสียง th แบบไม่ก้องนะครับมันก็จะมีเสียงลมออกมาด้วยนิดนึงนะครับ แน่นอนเวลามันไปอยู่ในคำจริงๆเนี่ยลมมันอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนี้นะครับผมอย่างเช่นคำซ้ายเนี่ยเราก็จะอ่านเป็น thing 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 เสียงมันจะทุ้มใช่ไหมสำหรับคำนี้ thing มันจะตก thing สองคำฝั่งขวามือนะครับเสียงมันจะสูงขึ้น think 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 thing think thing think เยี่ยมครับอันนี้เป็นคำถามที่เข้ามาทาง Facebook นะครับถามว่าสองคำนี้มันอ่านออกเสียงยังไงนะครับผมเอาคำแรกก่อนฝั่งซ้ายมือนะครับอันนี้จะอ่านว่า bread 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 อันนี้แปลว่าขนมปังนะครับผม อีกรอบนึงนะ bread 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 ส่วนฝั่งขวามือนะครับผม อันนี้จะอ่านว่า beard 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 อันนี้จะแปลว่าเครานะครับผม อีกรอบนะ ซ้ายมือ bread ขวามือ beard ลองดูนะ bread beard bread beard เก่งมากครับ มาเรามาฝึกออกเสียง สามคำนี้กันนะครับผม คำที่หนึ่งนะครับ ซ้ายมือ tie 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 อันนี้จะเป็นคำกริยาแปลว่าผูกได้นะครับผม คำที่สองนะครับ time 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 จะแตกต่างจากคำแรกโดยการที่เราเพิ่มเสียงมอมาเข้าไป หรือพูดง่ายๆก็คือเม้มปากตอนจบคำนะครับ time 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 แบบนี้นะคำสุดท้ายนะครับ type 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 อันนี้จะมีเสียง p ตอนจบนะครับ type type แปลว่าพิมพ์ได้เนาะ tie time type แบบนี้ได้ครับ มาวันนี้เรามาฝึกออกเสียงอันนี้สักหนึ่งคลิปนะครับผมคำถามนี้เข้ามาทาง Facebook นะครับ ถามว่า สองคำนี้ต่างกันยังไงนะครับ ดูผิวเผินแล้วนะตัวสะกดเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลย ต่างกันที่จำนวน s นะครับ ฝั่งซ้ายก่อน อันนี้คือ desert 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 แปลว่าทะเลทรายนะครับ ฝั่งขวามือ dessert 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 อันนี้แปลว่าขนมหวานหลังอาหารใช่ไหมครับผมของหวาน ซ้ายมือ desert ขวามือ dessert อันนี้ถ้าหาวิธีการจำนะง่ายๆนะครับผม ทะเลทรายก็ตายได้ dead desert desert ขวามือ dessert ขนมหวานของดี ใครๆก็ชอบกิน dessert แบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะสอนกันแบบนี้นะครับ เพื่อให้จำได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็ใช้หลักการนี้ไปได้ครับ ส่วนคำนี้นะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ย มันมีรูปกริยาของมันด้วย รูปกริยาของมันเขียนเหมือนเดิม แต่อ่านว่า desert เหมือนกัน เหมือนกับขวามือเนี่ยแหละ แต่แค่สะกดแบบซ้าย เป็นรูปกริยาอ่านแบบขวามือ desert ตัวอย่างประโยคนะ he deserted her for another woman ความหมายของมันก็คือ ผู้ชายคนนี้ทิ้งหล่อนเพื่อไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งประมาณนี้ได้นะครับ อย่าจำสับสนนะ วันนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะครับผมคำแรกเลย cow cow อันนี้ทุกคนน่าจะอ่านได้แปลว่าวัวตัวเมียใช่ไหมแต่ถ้าเพิ่มตัว r เข้าไปจะอ่านว่า crow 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 อันนี้แปลว่าอีกานะครับผม ถ้าเพิ่มตัว d ไปด้านหลัง อ่านว่า crowd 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 อันนี้แปลว่าฝูงชนหรือกลุ่มคนที่คนอยู่เยอะๆเป็น crowd แบบนี้ได้นะครับผม อีกคำหนึ่งที่ใกล้เคียงมันก็คือก้อนเมฆใช่ไหม cloud cloud ความแตกต่างก็คือ cr เนี่ยมันต้องห่อลิ้นด้วย แต่ถ้า cl ไม่ต้องห่อนะครับ crowd cloud Crowd cloud ถ้าใครทำได้แล้วลองดูวิดีโอนี้ดูนะ ก็เป็นคำถามที่เข้ามาทางช่องคอมเมนต์นะครับ ถามว่าคำคำนี้มันอ่านออกเสียงว่ายังไงนะครับผม เวลาเราฝึกตัวนี้นะครับ ให้เราเริ่มจากการแบ่งออกมาเป็น สอง พยางค์ก่อนนะครับผม ก็คือ I แล้วเราก็ยกลิ้นขึ้นมา l aisle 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 อันนี้มันจะหมายถึงช่องทางเดินได้นะครับผม อย่างเช่น สมมุติว่าเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันก็จะมีที่นั่งสองแบบใช่ไหมเป็นที่นั่งติดกับหน้าต่างกับที่นั่งติดทางเดินอย่างเงี้ย เราก็เรียกเป็น window seat ก็คือที่นั่งติดหน้าต่าง ถ้าเป็นที่นั่งติดทางเดินก็เรียกว่า aisle seat aisle seat แบบนี้ได้นะครับผม หรือเวลาเราไปตามร้านขายของเนี่ยมันก็จะมีช่องต่างๆใช่ไหมเวลาที่เขาวางของมันจะมีล็อกของสินค้าใช่ไหมครับเกิดขึ้น ไอ้ล็อกตรงนั้นก็เรียกว่า aisle เหมือนกันนะครับ aisle four อย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นล็อกที่ สี่ ช่องที่ สี่ แบบนี้ได้นะครับ สรุปแล้วไอ้เจ้าคำนี้เนี่ยมันอ่านว่า ache หรือ h กันแน่นะครับผม จริงๆแล้วก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้น เราควรจะรู้ก่อนว่า ch เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม เสียงด้วยกันนะครับ เสียงที่ หนึ่ง ก็คือ ch ch เป็นเสียงกระแทกลมออกมาเยอะๆนะครับ เสียงที่ สอง เหมือน sh เลย sh แบบนี้ ส่วนเสียงที่ สาม เป็นเสียง k ได้ครับเหมือนตัว k เลย ตัวอย่างของ ch ที่ออกเป็น ch ก่อนนะครับ ก็อย่างเช่นคำว่า chip chip ก็คือ microchip ใช่ไหมแล้วก็ chair ที่แปลว่าเก้าอี้ chair ch ออกเป็นเสียง sh ก็มีเหมือนกัน อย่างเช่น chef chef champagne champagne แบบนี้ ส่วนอีกเสียงนี้ก็คือเสียงเป็นตัว k ครับผม อย่างเช่น ache คำเมื่อกี้ก็เลยอ่านว่า ache ache แบบนี้นะครับ มีหลาย ๆคำนะ อย่างเช่น chemistry character อะไรประมาณนี้ ไม่ได้มีหลักการสักทีเดียวนะครับ ต้องใช้อาศัยการจำเอาละกันเนาะ นี่เราจะมาฝึกอ่าน สองคำนี้นะครับผม ซึ่งเป็นคำที่เวลาเราเห็นแล้วเนี่ย เราจะแยกไม่ค่อยออกว่ามันอ่านออกเสียงยังไงกันแน่ ก็มาลองดูนะครับ อันแรกก่อนก็คือฝั่งซ้ายนี้ อันนี้อ่านว่า message message อันนี้ก็คือข้อความใช่ไหมครับผม message ส่วนฝั่งขวามือ อันนี้อ่านว่า massage massage อันนี้คือนวดใช่ไหมครับ ไม่ได้อ่านว่า massage นะครับ massage ไม่มี พยางค์แรกจะเป็นสระเสียงสั้นนะ เหมือนสระเออ m massage เน้นพยางค์ที่สองนะครับ ในที่นี้ stress อยู่ที่พยางค์ที่สอง massage ฝั่งซ้าย message อันนี้แปลว่าข้อความ message เน้นพยางค์แรก massage เน้นพยางค์ที่สองนะครับผม ประมาณนี้ วิธีการจำก็คือคำว่าข้อความเนี่ย message จำตัว e ไว้ครับผม e electronic แปลว่ามันส่งเป็นข้อความผ่านอุปกรณ์อะไรแบบนี้ได้ ส่วนอีกคำหนึ่งก็จะได้จำได้ง่ายมากขึ้นเนาะ massage คือนวด message คือข้อความประมาณนี้ได้ครับ เราจะมาฝึกออกเสียง สอง ตัวนี้กันนะครับผม วันนี้เน้นออกเสียงเป็นหลักเลย อันแรกก่อนฝั่งซ้ายมือ อันนี้คำว่าเหนื่อยใช่ไหมครับผม tired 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 ก็จะเป็น tired เอาเสียงยอยักษ์มาเชื่อมตรงกลางนะ มันจะช่วยทำให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับ tired tired พร้อมกันนะครับ tired เยี่ยมมากครับ ส่วนฝั่งขวามือคือ tried ซึ่งเป็นรูปอดีตของคำว่า try ใช่ไหมครับผม ที่แปลว่าลองหรือว่าพยายามใช่ไหมอันนี้เป็นกริยานะครับผม พอเราเปลี่ยนให้มันเป็นอดีตเนี่ย ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ed แบบนี้ ก็จะอ่านว่า tried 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 ก็คือ tr เสียงทอทหารรอเรือ tr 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 เหมือนเราพูดต้นไม้ครับ tree tried tried อันแรกนะ tired อันที่สอง tried tired tried tired tried เยี่ยมมากครับ เราจะมาฝึกการอ่านออกเสียงกันนะครับ วันนี้อันแรกก่อนเลยก็คือนึกถึง u กับ s นะครับผม อันนี้ทุกคนน่าจะอ่านได้คือคำว่า us ใช่ไหมครับผม us อย่างเช่นเวลามันไปอยู่ในคำนะครับ bus ก็อ่านว่า bus bus แบบนี้ใช่ไหมก็คือรถประจำทางรถเมล์ใช่ไหมครับผม แต่ถ้ามันเป็นคำที่สองนะครับคำนี้เราจะอ่านว่า busy busy เป็นสระอิ แล้วก็ไม่มีพยัญชนะท้ายตรงนี้ด้วยนะ เป็นสระอิตรงตัว b busy busy คำถัดมานะครับคำที่สามคำนี้อ่านว่า business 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 ก็คือ biz มันจะมีเสียงก้องนิดนึงนะครับ biz business แบบนี้นะครับแปลว่าธุรกิจนั่นเองนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะ ถ้าทำได้แล้วลองดูวิดีโอนี้ดูนะ วันนี้เราจะไปดู สอง เสียงนี้นะครับ ที่ทำให้คนฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยลำบากมากๆเวลาเราออกเสียง สอง ตัวนี้นะครับผมคำแรกก็คือคำว่า collect คำที่ สอง correct เนี่ยครับผม เอาฝั่งซ้ายก่อนนะครับผมคำว่า collect เนี่ยมันจะมีความหมายว่าเก็บสะสมได้นะครับคำนี้เป็นกริยานะครับผมคำนามของมันก็คือคำว่า collection ใช่ไหมเราจะดูคำกริยาเป็นหลักนะวันนี้ collect ตรงพยางค์แรกเนี่ยมันเป็นเสียงสระเอะนะครับ k พยางค์ที่สองเป็นตัวลอลิงนะครับ collect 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 แบบนี้ ส่วนคำฝั่งขวามือนะครับ อันนี้แปลว่าถูกต้องได้ทำให้ถูกต้องได้ ถ้าเป็นกริยา ถ้าเป็น adjective ก็คือถูกต้องใช่ไหมครับผม อันนี้พยางค์แรกจะเหมือนกันเป็น k เหมือนกัน แต่พยางค์ที่สองเนี่ยจะเป็นตัว r ห่อลิ้น correct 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 สองอันนะ collect correct ใครทำได้แล้วลองดูวิดีโอนี้นะ ในภาษาอังกฤษนะครับผมคำว่า honestly นะครับผมจะมีความหมายว่าอย่างซื่อสัตย์หรือว่าจริง ๆ ได้นะครับผม ตัวอย่างประโยคถ้าสมมุติเราบอกว่าไม่รู้เนี่ยเราพูดคำว่า I don't know ถ้าเราบอกว่าไม่รู้จริง ๆ ไม่ได้โกหกนะ เราสามารถที่จะพูดว่า I honestly don't know I honestly don't know แบบนี้ได้นะครับ เอาไปขึ้นต้นประโยคก็ได้นะครับ Honestly I don't wanna go Honestly, I don't wanna go. เอาแบบจริงๆเลยนะ ฉันไม่ได้อยากไปว่ะ ประมาณนี้ได้นะครับ วันนี้อาจจะสอนการอ่านออกเสียงสองคำนี้นะครับผม เห็นคนหลายคนมักจะอ่านออกเสียงสองคำนี้ไม่ค่อยถูกกันนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำเพิ่มเติมตรงนี้ให้นะครับ คำแรกก่อนก็คือคำฝั่งซ้ายมือนะครับผม คำคำนี้แปลว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันใช่ไหมครับผม อ่านว่า synonym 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 ไม่ใช่ synonym นะครับผม synonym แบบนี้ได้ ส่วนคำขวามือตรงนี้นะครับผมก็คือแปลว่าคำที่มีความหมายตรงกันข้ามใช่ไหมครับ ก็คือ antonym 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 แบบนี้ได้นะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์กันดูนะครับ มาวันนี้จะมาฝึกออกเสียงคำที่มีตัวสะกดเป็น O L D กันนะครับผมอ่าด้วยตัวมันเองก่อนเนาะมันอ่านว่า old old จะสังเกตนะครับมันจะมีเสียงตัวสระโอลอลิง แล้วก็ดอเด็กนะ ซึ่งยากมากสำหรับเราเนาะ old อย่าพยายามไปเป็นโอนนะครับผม อย่างเช่นคำว่าอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย สมมติ I'm twenty-nine years old old ไม่ใช่ I'm twenty-nine years old ไม่ใช่โอนนะ ไม่ได้ไม่ได้โอนเงินให้ใครนะครับ ไม่ต้องโอนนะ old เอาเสียงลอลิงให้ได้ก่อน old old ลิ้นจะไปแตะเพดานปากนะ old แล้วก็ออกเสียงดอเด็ก old แบบนี้นะครับผม old อย่างเช่นคำว่า cold bold gold mold แบบนี้นะครับผม อ่ะ ลองอีกสักรอบนะ cold bold gold mold ลองดูนะครับผม ถ้าทำได้เราดูวิดีโอนี้ดู วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสองคำนี้กันนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับผม เราส่วนใหญ่มักจะอ่านเป็นสระอาคำเดียวเนาะอย่างเช่น time lime อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะ มันไม่ใช่สระอานะ ต้องปรับมุมมองใหม่ครับ จริงๆแล้วมันคือสระไอ นี่สระไอเนี่ยมันมาจากเวลาที่เราผสมสองเสียงเนาะ r กับ e เร็วๆ i i i มันก็จะกลายเป็นสระไอ เพราะฉะนั้นแบ่งออกมาเป็นเสียงแบบนั้นก่อนก็ได้ time time เป็นสระอีแล้วก็เพิ่มมามาเข้าไป time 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 แต่อย่ากระแทกเสียงนะ มันไม่ได้เป็นทยิมทยิม อันนี้ไม่ถูกนะครับ time time คำที่สอง lime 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 ทำได้แล้วดูเอ็ดวิดีโอนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคำถามที่เข้ามาทาง Facebook นะครับว่า สองคำนี้มันออกเสียงต่างกันยังไงนะครับผมก็เอาคำแรกก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียงยาวแล้วก็ลงท้ายด้วย st taste taste เสียงยาวนะครับผมลงท้ายด้วย st ไม่ใช่ดอเด็กไม่ใช่ taste นะครับผม taste แบบนี้นะครับ ส่วนคำที่สองนะครับคือคือคำว่า test อันนี้จะเสียงสั้น คล้ายๆกับของเมื่อกี้แต่มันจะเสียงสั้นนึกถึงจินตนาการภาพของการใส่ไม้ไต่คูเข้าไป จากสระเอเป็นเหมือนเสียงสระที่สั้นลง test test แบบนี้นะครับ ยังคงเป็น st เหมือนเดิมนะ test มาฝึกอ่านสองคำนี้กันนะครับผมคำฝั่งซ้ายก่อนนะ again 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 ไม่ใช่ again นะครับผมไม่ใช่ again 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 แบบนี้นะ ส่วนคำนี้นะครับผมอ่านว่า against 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 แบบนี้ ให้ฝึกจากการที่เราทำเสียงนี้ให้คล่องก่อนนะครับ st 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 แบบนี้นะ แล้วก็เอาไปเชื่อมกับเสียงเมื่อกี้นี้ against against อีกรอบนะ again against อ่ะตอนนี้เราทุกคนลองทำกันนะ อ่าโอเค ถ้าทำได้ก็ ดูคลิปนี้เลยนะครับผม อีกรอบหนึ่ง again against แบบนี้นะ วันนี้เรามาฝึกออกเสียงคำเหล่านี้กันนะครับผม คำที่หนึ่งนะ pitch pitch อันนี้เสียงสั้นนะครับ มีเสียง ch ด้วยนะครับ pitch คำที่สองนะ peach peach อันนี้เสียงจะยาวขึ้นนะ คำถัดมา pid pid ส่วนคำที่สี่ peace peace ทั้งสองคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกันนะครับ ลองคอมเมนต์ความหมายกันมานะครับ ว่าคำไหนแปลว่าอะไรกันบ้างนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปที่เอามาฝากในวันนี้นะครับผม ถ้าหากว่าสนใจเรียนภาษาอังกฤษกับเรานะครับ สามารถติดต่อเราตามช่องทางต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เบอร์ติดต่อ Instagram หรือว่าใน Twitter นะครับผม ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Tutor World และ ESE ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ